สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria นะฮะก็วันนี้ฮะเราจะมาสอนวิธีการแจก map แล้วก็แจกตัวละครของเกม Terraria นะครับก็จะสามารถแจกได้ทั้งเป็น map อ่าเป็น map อย่างนี้นะฮะเป็น map แบบนี้แล้วก็เป็นตัวละครแบบเป็นตัวเป็นตัวเลยนะครับแจกได้สองอย่างนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาตัวละครเนี่ยไปเล่นได้หลายที่นะแล้วก็เล่นได้หลาย map นะครับประมาณนั้นโอเคซึ่ง เอาทำไมปุ่ม back ใช้ไม่ได้ <laughs> ซึ่ง map ที่เราจะแจกนะครับก็จะเป็น map นี้ฮะ New Life นะครับก็ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องแจกก็ได้แล้วก็จะเป็นตัวละครนี่ฮะ DakieGameZ ตัวละครที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ โอเคสำหรับการแจกเนี่ยก็ไม่ง่ายไม่ยากนะฮะมีวิธีอยู่นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะฮะแอปที่เราต้องใช้ก็จะมีนี่ฮะ Root Explorer นะครับโปรแกรม Root Exploler เครื่องจะจะต้องเป็นเครื่องที่ root แล้วนะฮะถึงจะใช้ได้นะครับเพราะว่า โปรแกรมนี้เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่จะเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกของระบบนะครับเข้าถึงข้อมูลเกมเชิงลึกเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบเครื่องที่ไม่ root เนี่ย มันจะไม่สามารถเจาะได้นะครับก็ประมาณนั้นเป็นโปรแกรมที่ใช้แฮกเกมต่างๆนะครับโปรแกรมนี้แล้วก็ MediaFrie นะฮะนี่จะเป็นโปรแกรมที่ใช้อัปโหลดนะครับเพื่อให้ไปดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ โอเคก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Root Exploler ก่อนนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมีสองฝั่งมี Root แล้วก็ Storage Storage ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเป็น เอส ดี card ของเรานะครับซึ่งก็ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อ่ะเราไปที่ Root กันก่อนนะครับ อ่ะเราก็ไปหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Data ครับนี่เลย Data ตรงนี้นะฮะ Data โอเคเดี๋ยวไม่ใช่กดค้างกดเข้าไปนะครับแล้วก็ Data อีกครั้งหนึ่งฮะโฟลเดอร์ Data อีกครั้งปุ๊บ อ่ะเมื่อเข้ามาครับเราจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์มากมายนะครับให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เป็นของ Terraria นะฮะซึ่งก็คือเนี่ยฮะ com and game ห้าศูนย์ห้า Terraria patch นะครับปุ๊บเข้าไป อ่ะก็จะมีโฟลเดอร์อีกแล้วนะฮะให้เราเข้าไปที่นี่ฮะ files นะครับยี่สิบหกธันวาคมนะฮะประมาณนั้นซึ่งก็คือวันนี้นะกดเข้าไปปึ๊บ ก็จะโหลดช้านิดนึงฮะตรงนี้เพราะว่าข้อมูลเยอะนะฮะมีทั้ง map ตัวละครแล้วก็เป็นอ่าไอเทมต่างๆนะครับคือมันจะรวมในนี้เลยคือสามารถโกงได้ประมาณนั้นนะฮะ อ่า เป็นรูปครับ ไม่ใช่ไอเทม ก็เมื่อเราเข้ามาครับ เราก็ต้องหา map ของเรานะฮะ แล้วก็ตัวละคร ซึ่งมันเยอะมากครับ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย achievement อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็วิธีที่เราจะหาแบบง่ายๆนะฮะ ก็คือนี่ครับ ค้นหา อ่า search ครับผม ซึ่งแป้นพิมพ์ไม่เด้ง แป้นพิมพ์จ๋า ขึ้นมาเถอะ <laughs> เครื่องเริ่มแบบเริ่มช้าแล้วนะฮะ ก็โลกของเราชื่ออะไรครับ New Life ใช่ไหม New แล้วก็ Life โอเค New Life Search ครับ ทำการค้นหาฮะ เพื่อความง่ายต่อการใช้งานนะครับ คือถ้าเราจะเลื่อนหาเนี่ย คือเจอยากนะ เพราะมันเยอะมากนะ อ่ะ นี่เลยครับ ก็จะเป็น map ของเรานะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ คอม ห้าศูนย์ห้า เกม อ่า Terraria Patch File New Life หนึ่งสี่ อะไรก็ว่าไป แล้วก็ dot world นะครับ ให้เราติ๊กถูกครับ แล้วก็คัดลอกฮะ ตรงมุมซ้าย ซ้ายล่างนะ อัน อันนี้เลยครับ ที่ผมกดอยู่ตรงนี้ฮะ เห็นไหมอ่า กดคัดลอกปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่ storage ครับ จากนั้นก็หาโฟลเดอร์ที่เราต้องการครับ ที่เราจะวางอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผมสร้างไว้แล้วเป็น เอ่อ Terraria Map Terraria Map Terraria อ่ะ Terraria Map นะครับ Copy here อ่ะ ทำการวางลงไปครับผม รอสักครู่หนึ่งนะ แป๊บหนึ่งฮะ ทุกวันนี้เครื่องก็อ่านเรียบร้อยแล้วนะ เครื่องเริ่มช้าแล้ว ไฟล์ map ขนาด สามจุดหนึ่งหนึ่ง เมกนะครับ โอเค นะฮะ จากขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับการอัปโหลดก็คือเราต้องเข้าไปอัปโหลดนะฮะที่แอป MediaFrie นะครับ แอปนี้ฮะ ก็สามารถหาโหลดได้ฟรีทาง Play Store นะครับ เป็นแอปฟรีที่ใช้งานได้ดีมากนะ ก็แนะนำเลยฮะ แอปนี้เป็นแอปสำหรับการอัปโหลดไฟล์ข้อมูล ไฟล์เกม ไฟล์รูปภาพวิดีโอเพลงนะฮะ ได้หมดเลยนะครับ โอเคปุ๊บเข้าไปครับ MediaFrie นะครับ ก็จะมีนี่ฮะ เป็นโฟลเดอร์ต่างๆ ให้เราได้เลือกว่าเราจะอัปโหลดไปที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ แล้วก็เราสามารถสร้างขึ้นเองก็ได้นะครับ เป็นโฟลเดอร์ของเราเองนะครับ Terraria ปึ๊บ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 นะครับ Map Player ต้องมีเครื่องหมาย and ด้วยฮะ อ่า เราเป็นคนเรื่องมาก <laughs> เราเป็นคนเรื่องมาก อ่า Map and Player ปึ๊บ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  เอาเอาไม่ใช่นะฮะ นึกว่าได้แค่นี้ โอเค Create folder ครับ อ่ะ มายัง มายัง เอามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่นี่ฮะ ตรงสัญลักษณ์รูปการอัปโหลดนะครับ น่าจะรู้จักกันดีครับ กดเข้าไปฮะ ปึ๊บ โอ้ไลน์เข้า อ่ะ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายเป็นรูปภาพนะครับ เพราะว่ามันถ่ายไปด้วยแล้วก็อัปโหลดไปด้วยไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เลยอ่ะแคปรูปมาอธิบายไปทีละเล็กละน้อยแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาใน choose item to upload นะฮะ จะมี สาม อันหลักๆให้เราเลือกนะฮะ ก็จะมี image วิดีโอ แล้วก็ more นะครับ ให้เรากดไปที่ more นะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ก็ให้เรากด choose file ครับ แล้วก็จะขึ้นมาหน้าที่เป็นโฟลเดอร์ของเรานะครับ ให้เราหาโฟลเดอร์ให้เจอนะครับ หาไฟล์ของเราให้เจอนะครับ ก็จะมี สอง อันครับ DakieGameZ Player แล้วก็ New Life World นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ กดอันไหนก็ได้ครับ กดเข้าไปเลย ไม่มีอะไรมากครับ ก็ระบบก็จะทำการอัปโหลดนะครับ เป็น manual upload นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับว่าอัปโหลดได้แค่ไหนแล้วนะครับ คือเวลามันอัปโหลดเสร็จมันจะหายไปนะครับ ก็เมื่อเราอัปโหลดเสร็จครับ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มันจะขึ้นไปยังโฟลเดอร์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแจกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเลยกัน ตอนนี้น่าจะถ่ายได้นะฮะ ไปที่ MediaFire ครับ ไปดูไฟล์ที่เราอัปโหลดไว้นะฮะ อ่ะ Terraria Map นี่ครับ ก็ให้เรากดที่ สาม จุดนะฮะ ทางด้านขวามือปุ๊บ ก็กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นการเผยแพร่ลิงก์ของเราฮะ ให้คนอื่นเนี่ยมาดาวน์โหลดไปนะครับ รอสักพักหนึ่งครับ เราสามารถแชร์ไปที่ไหนก็ได้นะฮะ แล้วแต่แชร์ไปทวิต แชร์เพจ แชร์ Facebook Gmail Google Plus นะครับ ได้หมดเลย แต่ผมแนะนำแชร์ไปที่ ไลน์ นะครับ ปึ๊บ แชร์ไปที่ ไลน์ ก่อนนะฮะ แล้วก็แชร์บนไทม์ไลน์นะครับ อ่ะ ก็มันจะมีลิงก์ครับผม มีลิงก์ให้เราก๊อปเพื่อเอาไปให้คนอื่นได้นะฮะ ทั้งหมดปุ๊บ คัดลอกปั๊บนะฮะ แล้วก็แชร์ครับผม ปึ๊บ อ่ะ นะฮะ เมื่อเรากดเข้าไปครับ เบราว์เซอร์ ปึ๊บ นะฮะ มาดูกันครับว่าใช้งานได้จริงไหมนะฮะ ผมหลอกทุกคนหรือเปล่า นะ นี่ครับ ก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดได้เป็นสีเขียวๆนะฮะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ กดเข้าไปปุ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ดาวน์โหลด ปั๊บ นะฮะ ดาวน์โหลดค่อนข้างช้า นะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็สามารถเอาไปลงได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีลงเนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันครับ เพียงแต่ทำกลับกันนะฮะ จากหน้าไปหลัง อันนี้ก็จากหลังไปหน้านะฮะ ก็จะทำสลับกันนะฮะ ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวจะให้ลิงก์วิธีการลงตัวละครลงแมปอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็จะลงสองคลิปนะครับ โอเค คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวิธีการแจกแมป Terraria นะฮะ ง่ายไหมง่ายนะฮะ เป็นวิธีที่ง่ายๆ แต่ว่าอาจจะทำไม่ได้บางเครื่องเพราะว่า อ่า Root Explorer เนี่ย มันจะต้องเป็นเครื่องที่ root แล้วเท่านั้นนะฮะสำหรับโปรแกรม root ก็นี่เลยฮะ King Root นะฮะ root ได้แทบทุกเครื่องนะฮะที่เป็น Android สี่จุดสี่ ลงมานะครับ root ได้แทบทุกเครื่องไม่ใช่ว่าทุกเครื่องนะฮะ ก็ลองไป root กันดูครับสำหรับใครที่อยากจะ root นะฮะ Root Exploler ครับ ก็ต้อง root ก่อนถึงจะใช้ได้ นะฮะน่าจะใช่นะ ไม่ root ไม่น่าถ้าไม่ root ก็คงใช้ไม่ได้เนาะเออผมก็ยังไม่ได้ลองสำหรับเครื่องไม่ได้ root นะครับโอเคเอาเป็นว่า ก็คงจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับคนที่กำลังหาวิธีการลง map อยู่นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับว่าผิดพลาดตรงไหนนะอันนี้ก็เพิ่งไปศึกษามาเหมือนกันนะ ไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ โอเคเอาเป็นว่า ก็ นะไปเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้นะครับ ให้คนอื่นได้รับชมกับเรานะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้.